กำจัดขี้แมลงวันนะคะเจ็บมากแสบตรงใต้ตาก็เจ็บนะคะ
จุด ได้แผลเป็นเป็นรอย
แบบภูมิปัญญาชาวบ้านเครื่อง Laser ในการจี้ออกนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ในการกำจัดขี้แมลงวันนะคะสำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องใบหน้าสว่างกระจ่างใสไร้จุดด่างดำไร้ริ้วรอยนะคะ ก็คือต้องฟังเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรนะคะ เราก็จะแบบดูรีวิว ดูจากประสบการณ์ของคนนั้นคนนี้ หรือว่าหาความรู้ก่อนที่จะไปทำนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าเราเคยกำจัดขี้แมลงวันทั้งวิถีชาวบ้านแล้วก็ที่ใช้เครื่อง Laser นะคะ มันจะต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ โอเค มาวิธีแรกนะคะสำหรับวิธีภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะเราก็ทำตั้งนานแล้วทำตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วค่ะ เป็นว่าอยากรู้อยากลองอ่ะทุกคนเราก็เลยใช้ปูนแดงนะคะ แล้วก็สบู่กรดโบราณ ตอนนั้นเราก็ยังมีคุณยายเนาะคุณยายเรายังไม่เสีย ซึ่งคุณยายเรามีทุกอย่างเลยค่ะในตะกร้าหมากของคุณยายเราก็เลยไปหยิบมานะคะ ปูนแดงที่ใช้เคี้ยวหมากของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะคะทุกคนแล้วก็สบู่กรดเอามาผสมผสมกันนะคะ ดีนะเราตัดสินใจทดลองที่แขนก่อนไม่ได้ทดลองที่หน้านะคะ แล้วก็เนี้ยค่ะทุกคนยังทิ้งรอยให้เห็นอยู่เลย เห็นไหมแผลเป็นตรงนี้ ซึ่งก็ฟังทางผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามา ดูทั้งรีวิวไปเห็นรีวิวในพันทิปก็คือไม่ได้คิดอะไรอยากทำก็คือทำเลย ดื้อมากค่ะตอนนั้น โอเค แล้วก็ในแบบที่สองนะคะเครื่อง Laser เนาะตอนที่เราไปเอาออกนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนตั้งแต่แรกเลยก็คือ เราดูข้อมูลมาเยอะมาก ทั้ง search ทั้งดูคลินิก ทั้งดูโรงพยาบาลนะคะ เราก็เลยไปเอาออกที่โรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ ก่อนจะไปเอาออกแล้วก็จะโทรเข้าไปที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ แล้วก็ต่อต่อสายไปที่คลินิกผิวหนังของโรงพยาบาล เขาก็จะนัดคิวคุณหมอให้เรา พอเราเข้าไปแล้วปุ๊บนะคะ แล้วก็ไปออกบัตรทำอะไรปกติตามระบบโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ไปเจอคุณหมอ ไปให้คุณหมอประเมินใบหน้าของเราก่อนว่าเราจะเอาออกจุดไหนบ้างอะไรยังไงแต่บางคนถือ เราก็จะได้ไม่ต้องเอาออกในจุดนั้นนะคะ ก็คือบอกคุณหมอได้แต่สำหรับเราอยากเอาออกหมดเลยนะคะ ซึ่งมันเยอะมากๆตอนนั้นเนาะเขาคิดราคาเป็นแบบเหมาทั้งหน้าราคา ราคาเราจำไม่ได้อะทุกคน แต่มันอยู่ที่หลักพันนี่แหละพอคุยกับคุณหมอเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ตกลงกันหมดแล้วว่าจะเอาออกตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะไปทำการแปะยาชาค่ะทุกคน เดี๋ยวขึ้นรูปแปะยาชาให้ดูยังเก็บรูปไว้อยู่นะคะ
นี่ค่ะทุกคนเราก็มาหน้าสดนะคะ เขาก็จะแปะยาชาตามจุดที่เราบอกว่าเราแบบจะเอาออกตรงไหนบ้าง
อยู่นะคะ ก็คือแปะยาชาประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็นั่งรอชิวๆไปก่อน พอแปะยาชาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ถึงเวลาขึ้นเขียงค่ะทุกคน เพื่อที่จะไปจี้ออกนะคะ เครื่องที่จี้ออกนะคะ ก็จะเป็นเครื่อง ซี โอ ทู Laser นะคะ พอไป Laser ออกนะคะ ทุกคนก็ไม่เจ็บเลย เพราะว่าหลายจุดมากๆก็คือไม่เจ็บเลย แต่จะเจ็บตรงที่จุดมันแบบเซนซิทีฟมากๆ มีเส้นประสาทมากๆ ก็คือบริเวณปากนะคะ บริเวณใต้ตานะคะ อันนี้จะเจ็บ แต่ทุกที่อื่นที่แบบแก้มหน้าผากอะไรแบบนี้ไม่เจ็บเลยนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราจี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแผลแบบนี้เลย แผลแบบเยอะมากๆ แผลเต็มหน้า เราก็ต้องยอมรับตัวนี้นะคะว่าอ่ามันอาจจะเกิดแผลเป็นได้อยู่ที่การดูแลตัวเองของเราด้วยหลังจากที่ทำนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเห็นรูปหลังทำแล้วก็คือแผลเต็มหน้าเลยก็คือมันเยอะจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็แบบลดลงไปเยอะแล้วค่ะทุกคน แล้วพอหลังจากที่เราทำเสร็จเนาะมันก็จะมีการปฏิบัติตัวหลังทำนะคะ ซึ่งเราก็ยอมรับในข้อที่ว่าอาจจะเกิดแผลเป็นได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดรอยคล้ำรอยดำนะคะ ที่บริเวณผิวหนังที่เราจี้ออกแล้วมันจะขึ้นใหม่อะค่ะ ที่แบบงดโดนแสงจัดๆแสงจ้าๆกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่ให้แผลโดนน้ำซึ่งเราไม่สามารถทนได้จริงๆทุกคนหน้าเหนียวเหนอะหนะมากทั้งเหงื่อทั้งแบบความมันของใบหน้าซึ่งมันไม่ไหวจริงๆ เราก็เลยใช้น้ำเกลือเทใส่ผ้าก๊อซนะคะ ทุกคนแล้วก็เช็ดทำความสะอาดทั้งใบหน้าเลยนะคะ มันรู้สึกแบบสดชื่นมากทุกคน และหลังจากนั้นเราก็รีบแบบซับให้แห้งนะคะ แล้วก็ทายาฆ่าเชื้อหลอดเล็กๆ ซึ่งคุณหมอเขาจะให้มาอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำเกลือทำความสะอาดแผลแล้วก็ยาฆ่าเชื้อหลอดเล็กๆนะคะเทอราเมซินเนาะแล้วก็ป้ายยาป้ายยานะคะ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ล้างหน้าแบบนั้นมาตลอดเลยทุกคนประมาณอาทิตย์หนึ่งอ๋อทุกคนคะอีกข้อนึงก็คือเราลืมบอกไปเลยว่าประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะสะเก็ดมันจะเริ่มหลุดไปเองนะคะ ไม่ต้องไปแกะไปเกานะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นแผลเป็นให้มันหลุดไปเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอสั่งนะคะ แค่นี้แผลเราก็จะสวยลดการเป็นแผลเป็นได้เยอะแล้วค่ะ แล้วก็กลับไปเจอคุณหมอไป follow up นะคะ อัปเดตปีนี้นะคะ ก็ประมาณปีหนึ่งแล้ว มันก็ยังมีจุดที่แบบว่ามันฝังรากลึกแล้วแบบมันยังออกไม่หมดนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณสามที่สี่ที่นะคะ ก็คือตรงนี้เนาะทุกคนนี่ที่ทุกคนเห็นเลยเป็นขี้แมลงวัน แล้วก็ ตรงนี้นะคะหน้าผากแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงปากนะคะ แค่นี้เลย แต่เราก็เดี๋ยวเราจะไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ทุกคนอาจจะเจอปัญหานี้เหมือนกัน เราก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ คลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาดูนะคะ ก่อนที่จะไปทำเนาะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
<laughs>